พอดีนะครับเห็นข่าวว่ามีอดีตนายตำรวจคนหนึ่งนะครับหอบเอกสารไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่านะครับก็ที่มีเรื่องของก้าวนะครับก้าวกระเทยเนี่ยนะครับไปโกงบ่อนนะครับไปโกงบ่อนให้ตรวจสอบว่าเฮ้ยที่โกงบ่อนนะ พวกเนี้ยคือคนที่ไปโกงบ่อนนะ คำถามที่ผมอยากรู้นะครับคำถามที่ผมอยากรู้ว่า อดีตนายตำรวจคนเนี้ยมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเจ้าของบ่อนหรือเปล่า หรือ เป็นอะไรกับเจ้าของบ่อนเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าเป็นผู้เดือดร้อนหรือเปล่า ถึงได้ต้องเอาหลักฐานและเอกสารเนี่ย ไปบอกนะครับว่า คนที่ไป คนที่เป็นลูกค้าน่ะที่บอกว่าโดนโดนจับอุ้มไปโดนอะไรอะไรไปเนี่ยนะครับบอกว่าไปโกงบ่อน คำถามคือ คุณเป็นเจ้าของบ่อนเหรอครับคุณเป็นคนมีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของบ่อนเหรอครับหรือคุณเป็น ร่วมมือกับเจ้าของบ่อนหรือยังไงครับคุณถึงได้มาให้ข้อมูลแบบนี้ มันเป็นถ้าเกิดว่าสมมุติว่า มันเป็นการโกหกมันเป็นการแจ้งความเท็จหรืออะไรหรืออะไรเท็จเจ้าของบ่อนต้องเป็นคนมาแจ้งเองไม่ใช่เหรอครับผู้เสียหายต้องคนมาแจ้งเองไม่ใช่เหรอครับแต่อันนี้คุณหอบหลักฐานเอามาเนี่ย เพื่ออะไรครับ คุณปกป้องเจ้าของบ่อนเหรอครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับแบบนี้เท่ากับยืนยันว่าที่นี่มีบ่อนและเป็นบ่อนจริงๆ เพราะคุณยืนยันว่าคนพวกนี้คุณมีหลักฐานว่าคนพวกนี้โกงบ่อนแสดงว่ามันก็ต้องมีบ่อนจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ว่าถ้ามีบ่อนจริงทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายเนี่ย ถึงไม่รีบจัดการ ถึงไม่รู้ว่าที่นี่มีบ่อน แต่ก็อย่างที่ว่ามีการโยกย้ายไปแล้วแต่ในทั่วกรุงเทพมีบ่อนอีกเยอะแยะมากมายสิแสดงว่าแบบนี้ก็เป็นความจริงดีครับแสดงว่าที่ นักเล่นพวกนี้นะครับออกมาบอกว่าทั่วกรุงเทพมีบ่อนร้อยแห่งก็ต้องเป็นความจริงใช่หรือเปล่า เพราะอดีตในตำรวจออกมานะครับปกป้องมีความผมมีความรู้สึกว่าอดีตในตำรวจคนนี้ออกมาปกป้องเจ้าของบ่อนพูดทุกอย่างว่าคนที่มาแจ้งความผิดเพราะไปโกงบ่อน คำถามคือ ลูกค้าจะโกงบ่อนหรือบ่อนจะโกงลูกค้าประชาชนไม่ได้สนใจ แต่นะครับหน่วยงานราชการเป็นคนบอกเองว่านะครับในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยไม่มีบ่อน สรุปคืออะไรครับแล้วนี่มันคืออะไร ฮะ นี่อดีตในตำรวจรู้หมดทุกอย่างเลยว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นได้เงินไปห้าวันน่ะแต่มาเล่นเนี่ยโกงไปห้าวันโกงไปสิบล้านโอ้โหรู้หมดเลยทุกอย่าง สรุปคุณคุณมีส่วนได้ส่วนเสียกับบ่อนใช่ไหม คุณรู้เห็นกับบ่อนใช่ไหม หรือคุณเป็นหุ้นส่วนบ่อนหรือยังไงครับ ที่ออกมาแบบเนี้ยผมถามหน่อยนะครับ วันนี้สิ่งที่สมควรจะออกมาก็ต้องออกมากำจัดเรื่องของบ่อนออกมาเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดูแลและปล่อยให้บ่อนเกิดในพื้นที่ของตัวเองอันนี้ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่ครับ คุณอย่าหลงประเด็นครับคุณเป็นถึงอดีตตำรวจ แสดงว่าแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย นะครับส่วนใหญ่จะรู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้หรือเปล่า มันแสดงให้เห็นแบบนั้นหรือเปล่ามันแสดงให้เห็นชัดเจนหรือเปล่าว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอะหลายๆคนน่ะ รู้เห็นเป็นใจแม้กระทั่งคุณเป็นอดีตตำรวจคุณยังรู้หมดเลยอะครับแล้วคุณรู้ด้วยว่าพวกเนี้ยเป็นคนโกงโกงบ่อนคุณรู้แสดงว่าถ้าคุณรู้ว่าพวกนี้โกงบ่อนแสดงว่าคุณก็รู้ว่าที่นี่มีบ่อนมาต้องนานต้อง ต้องนานแล้วถูกต้องหรือเปล่าแล้วคุณเป็นอดีตตำรวจทำไมคุณถึงไม่แจ้งดำเนินคดีว่าที่นี่มีบ่อน ผมสอบถามหน่อยเถอะครับ นี่แหละครับคือความชัดเจนที่ให้เราเห็นเลยนะครับว่าเจ้าหน้าที่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะอดีตตำรวจเนี่ยรู้เรื่องนี้อย่างชัดเจน ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ นี่คือสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ว่าในพื้นที่นะครับต่างๆเนี่ยปล่อยให้มีบ่อนได้ยังไงประชาชนไม่อยากรู้ครับว่าลูกค้าจะโกงบ่อนหรือบ่อนจะโกงลูกค้าเป็นเรื่องของบ่อนไปจัดการกันเอาเองไปดำเนินคดีกันเอาเองครับ แต่ที่สำคัญคือปล่อยให้มีบ่อนได้ยังไงตรงนี้ต่างหากที่ประชาชนอยากรู้ฝากเอาไว้นะครับคุณอดีตตำรวจ